สวยงามนะพี่น้องครับ พระนารายณ์ทรงงัว ขี่งัว สมบูรณ์ครับพี่น้อง สวยงามเลยทีเดียวครับ ปราสาทบรรณาลัยพวกนี้ครับ แกะสลักได้สวยงามครับ โบราณ โอ้ ฝีมือ ฝีมือ 800 ปีผ่านมา นี่บรรณาลัยนะครับ ตัวนี้บรรณาลัย หอสมุดครับนี่ หอสมุดโบราณ บรรณาลัย ครับผม